จัดเคสดำน้ำมาใหม่ทุกคน ตัวนี้จากแบรนด์ Sportlink กันน้ำระดับ IP68 คือ 2 เมตร 30 นาทีสบายๆ เดี๋ยวขอไปหาโทรศัพท์ก่อน เจอแล้ว
อะไรอะ
วิ่งดิรออะไร อันดับแรกเดี๋ยวมาดูเคสกันก่อนเลย นี่ได้งานแบบนี้ มีสายหิ้วด้วย วิธีใช้ง่ายคือเอาใส่แบบนี้ไปได้เลย เสร็จแล้วเอาฝาหลังมาประกบ ปิดให้สนิทเรียบร้อยให้แน่นนะ ไม่งั้นน้ำเข้า ทดสอบ touch screen ลื่นปื๊ดทดสอบกล้องหน้ากล้องหลังคือชัดเจน สบายแล้วทีนี้ เดี๋ยวเราจะเปิดละครคุณธรรม และเอาไปโยนน้ำกันหนึ่งคุยยังนับไปถึง 3 เลย เรียบร้อยแล้วทุกคนถังนี้ก็น่าจะประมาณเมตรกว่าๆแล้วนะ มาลุ้นเลยว่าจะลุ่งหรือจะล่วง ได้เวลาหยิบขึ้นมาแล้ว หูยบอกเลยทุกคนไม่มีน้ำเข้าแน่นอน touch screen ดีปกติ เดี๋ยวไปแกะกันเลย วิธีการแกะก็ไม่ยากทำตามนี้ได้เลยทุกคน บอกเลยว่าแห้งกริบทีนี้ก็พร้อมไปดำน้ำแล้ว และเนี่ยเคสดำน้ำส่วนพิกัดตะกร้าสีเหลืองด้านล่างที่เดิม